ทำไมมันสวยอย่างนี้วะเนี่ย
มาที่จังยุไทยจะใช้ลูก
Yeah.
โอ้โหทำไมถ่ายไม่ได้อ่ะ ก็คุณพ่อถ่ายคนสวยนี่ไงโอ้โหสวยจริงๆ ไหนหมุนให้คุณพ่อดูสิไหนโอ้โห หมุนอีกทางหนึ่งหมุนอีกทางหนึ่งนั่นแน่ <laughs> สวยจริงๆ โอ้โห
ฝน
ชาวนิ้ว
อะไรสวย
สวยสวยๆนั่นแน่โอ้โหเจ้าหญิงดีนะ
หน้าจอดูที่หน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอา
อื้อหือ
มันไม่อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ปะ
จะสวยไปไหนเนี่ย
เปิดเปิดเจียวเปิดเปิดเจียว
สวยไปเที่ยว
สวยนะเนี่ยไอ้ไอ้สีเนี่ยป้าชอบ
จุ๊บด้วย อือหืออืมอืมอืมแม่มือเดียว มือเดียวทำโอ้โหยังกันนะโอ้โหมันอีกดูสิตรงนี้ อันไหนของดีน่าวะ
ตามนี้เลย
อันนี้เหรอ อันเนี้ย
เม็ดอยู่ไหนเนี่ย
ของขวัญดีน่าเยอะจังเลยคะ
พังแล้วพังแล้ว
ฟังแล้วเหรอ
อือฮะมันมันไม่พังค่ะ
โอ้เจ้าหญิงนีน่ามีของขวัญเยอะแยะเลย
เขา เขา เขา
กลับได้ไหมเออใส่ตรงนั้นแหละ
เก็บกล่องยาค่อยไว้ไหนวะ
สอดเข้าไปนะ โอ้โห
ได้ลงเปิดที่
อื
ได้ลองเปิดที่
ม ไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้ เดี๋ยวแม่ว่าต้องรอก่อน
ได้ลองเปิดที่
รอก่อนต้องรอก่อนเราต้องโอ้ของขวัญดีน่าทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้วะเนี่ย
อันนี้ชงกินนะอันนี้ชงกิน อันนี้ชงกินนะอันนี้ชงกินนะชงกินกินนะชงกินนะ
โอ้ โอ้ ทั้งหมดเลยเหรอ ของดีน่าทั้งหมดเลยโอ้โหมีของคุณพ่อบ้างไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ชง
ไม่มี ของดีน่าทั้งหมด เล่นด้วยกันได้ไหม
ลายเหรอ
เล่นด้วยกันได้ไหม
ลาย
อ๋อสไลม์
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวค่อยแกะก่อน แกะก่อนแล้วค่อยเล่นด้วยกันใช่ไหมถ้าเล่นคุณพ่อเล่นด้วยได้ไหม
ตาชา
อืมหืมขอบคุณค่ะทุบหน่อยได้ไหมอือหือ
น้ำลาย
น้ำลายอีกแล้ว
ชอบวิ่ง
Let it go หมุนให้คุณพ่อดูสิ Let it go.